สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาตำน้ำพริกปลาทู นี่น้ำพริกปลาทู พริกที่เราคั่วไว้เรียบร้อยแล้ว ปลาทูเราก็ทอดไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเตรียมจะโขลกนะคะ โขลกให้เข้ากัน พริกเม็ดแดง เหมือนจะเผ็ดนะ แต่ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่หรอก ใส่เนื้อปลาทูไปเยอะๆ เอา นี่หลายๆ บ้านทำอะไรทานกันคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลายๆ บ้านทำอะไรทานกันคะนี่ ผักของเราก็มีดอกแคกับผักบุ้ง น้ำพริกปลาทู มีปลาทูแล้วก็มะเขือสีม่วง มาทานด้วยกันนะคะ หลายๆ บ้านทำอะไรทานคะ สำหรับบ้านสาวเมืองสิงห์คือน้ำพริกปลาทูค่ะ เย็นนี้ น้ำพริกปลาทูอร่อยอร่อย ผักบุ้งนาเขาเก็บมาฝาก ดอกแคที่ต้นนะคะ แล้วก็ปลาทูหน้างอคอหักของเรา อร่อยทุกอย่างทุกเมนูนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ